เสือหรือน้องไดโนเสาร์
น้องเสือ
อ๋อ
น้องเอวา น้องอ๋อ ถามอันนี้ดีกว่า ไปกินโอมากาเสะคนเดียวโดยไม่มีพี่หลิงอร่อยไหมคะ
อุ้ย
ออมาบ่นกับพี่หลิงว่าอิ่มมากไม่ไหวแล้ว มันมาแค่ครึ่งทางเองไม่ไหวแล้ว
เออ
อ่า
เราได้ชวนเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ชวนเพราะว่าเขาทำงาน
อ้าว
ฉันรู้ว่าเขาทำงานไง
อ๋
ฉันเลยไม่ได้
อ๋
อแต่ว่า
ชวน
อ
เล่าให้เขาฟัง
แต่ว่าเล่าให้เขาฟัง
เล่าว่า
เล่าว่าพี่หลิงหลิงวันเนี้ย first time โอมากาเสะ แล้วก็บอกว่า I miss you แล้วก็บอกว่าครึ่งทางแล้วแต่อิ่มไม่ไหวแล้วจะอ้วก
แล้วหลิงตอบว่า
อร่อยไหม
เออ
จบ หนักขวาจบ
วันหลังก็ชวนเขาไปกินส
เออิ ชวนเขาไปกิน
ชวนหลายรอบแล้ว
ชวนหลายรอบใช่ชวนหลายรอบแล้วแต
ชวนหลายรอบแล้ว
ว่าคิวเราไม่ตรงกัน
่
ใช่คิวไม่ตรงกันไงแล้วแต่ละรอบเขามีแค่แบบบางเวลาบางเวลาเราก็ไม่ได้ก็เลยแบบยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันอยู่
เออ เอ
อ่
ถือว่าได้สร้างความทรงจำ
อ
า
ดี
แต่ก็คงต้องไม่มีแบบโอมากาเสะด้วยกันสักมื้อแหละ
เออ
เนาะใช่ไหม
จริงค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืมชวนหลายรอบแล้วอ่ะ อืม
อิ่มแล้วสรุปกินหมดไหมคะ
สรุปกินต้องหมด
หมด
<laughs> เพราะเราเกรงใจเชฟ
นะไว้วันหลังไปกินกัน
ๆบอกเขาลดข้าวได้
เ
เนาะ
อะอะไรนะ
ออ เนี่ยถ้ามีหลิงไปหลิงก็จะบอกว่าบอกให้เขาลดข้าวได้จะได้ไม่อิ่มเกินไปอย่า
อ๋อ อืม
ถ้ามีหลิงหลิงก็จะกินแทนน้องเลย
งนี้
วันนี้
<laughs>
แกฉันมีเรื่องจะเมา
มันจะแบ่งแล้วมันจะกินยังไงอ่ะแบ่งให้กินกันยังไง
ก็แบบอ้ำอ้ำ
โอ้
ฉันชง
ตายแล้
เนี่ยอันนี้ก็ชงเก่ง
เก่งจังเลยอ่ะ
วตายแล้ว
จังเลย คือวันนี้เรื่องมีอยู่ว่าเรากินบะหมี่ด้วยกันในรถใช่ป่ะ
ค่ะ
ครับ
กินอะไร
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วนะ
นะคะ
บะหมี่
แอบไปกินด้วยกันในรถเหรอ
อ๋อ
ได้กินด้วยกันในรถกินบะหมี่ที่น้องออมบอกว่าอร่อยที่สุดให้ number one
ใช่ ไปติดตามได้ในรายการ เอ้
ราย
เอ
ย
การอุ้ย้เขาไม่ถ่ายอะไรกันหร้อ
ย เอ ย
ไม่บอกหรอก
เอาเป็นเซอร์ไพรส์แหละ
ขับรถ
เอ๊ะเอ๊ะ
อาอาอา
ให้
เอ๊ะเอ๊ะ
อาอา
ทาย
เอ๊ะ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 
อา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 
ให้ทายว่าใครขับ
ใครขับ
ไม่บอก
ไม่บอกเดาเอาเอง
คือคนหนึ่งขับรถใจร้อนอีกคนหนึ่งไม่ได้ขับมาเป็นปีแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้จะเลือกใครดีอ่ะลองเลือกดูละกัน
ให้ทายใครขับแล้วหัวร้อน
ออมเอกฉันท์มาก
เอกฉันท์สุดๆ ใครขับแล้วจะเย็น อ่ะ
ก็เขาบอกว่า130นี่คือแบบว่าเร็วมากใช่ไหมคะ
130นี่
เร็วสุดๆ
ไม่กฎหมายมันอยู่120
อ๋อ น้ำเปล่าเหรอ
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ
หรอ
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
น้ำอ่ะ น้ำเลอะหายแล้วค่ะ หายแล้วค่ะพี่แหม่ม
Yes sir.
อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้หลายคนรอเรื่อง
Yes sir.
ซีรีส์เหรอ
ใช่ Only You the Series
เอ
Only You the series.
อซีรีส์เหรอ
ไหนใครรอ Only You the Series อยู่บ้าง เอายกมือยกมือ ใช่ไหมคะ เราไม่อยากบีบคั้นไม่อยากกดดัน แต่ขอคนละคำได้ไหมเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ ไหวไหม
ปัง
อันนี้ยิงปืนเหรอ ปั้ง
ใช่
แล้วก็เรื่องนี้ปังค่ะ
ปัง
คำคือได้แค่หนึ่งคำใช่ไหม
ให้คำเดียว
อ๋อปังคือไปถึงว่าซีรีส์นี้จะปังหรือว่า
ปัง
เออ
ทั้งเสียงปืนเลย
คือปังทั้งเสียงปืนแล้วก็ความดัง
ถือปืนและความปังใช่
คือเราไม่อยากถามเยอะ อยากให้แบบค่อยๆติดตามกันไปอ่ะหนึ่งคำของน้องออมสำหรับ
ครับ
Only You the Series
สวยค่ะ
สวย
หมายถึงภาพหมายถึงภาพสวยใช่ไหมหรือ
เรื่องเนี้ย พี่หลิง
โอ
เลยโอ้ย
้
เป็นละเราเริ่มเป็นละ
เออนิดนึงขอนิดนึง
ก็เธอชงมาขนาดนี้ก็ต้องหน่อยแล้วไหม
ครับ ฮะ
สวยปัง นี่
ครับอื
Only You the Series นะคะ
ม เริ่มถ่ายหรือยังฮะ
บอกกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเนื้อเรื่อง มันสนุกนะ มันแบบฉีกอะนึกออกปะ เป็นอะไรใหม่ๆ ที่ออมไม่เคยทำ อยากจะลองเล่นดู
เป็นแบบไอดอลสาวอย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นไอดอลสาว แล้วก็แบบ ได้ข่าวมานะ ได้ข่าวมาแววๆว่าแบบ มันพอเป็นไอดอลมันก็จะมีการแข่งขันใช่ไหม
ครับ
พอมีการแข่งขันมันก็จะมีแบบศัตรูอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วคือไอล่าโดนหนักมากน่าสงสารนาง
อ่า
อ่าน spoil อีกแล้ว
ร้องไห้น้ำตาไหลถึงหัวเข่า
อยู่แล้ว
<laughs> ตลกนะ เป็นคนตลกเหมือนกัน
เออ
อ่ะ แล้วของพี่หลิงล่ะ
ค่ะ
เป็นบอดี้การ์ดสาว
เป็นบอดี้การ์ดสาวที่ปกป้อง น้อง ปกป้อง
ไอด
น้องไอรา
ไอดอลสาว
อลสาว
ดาราสาวของเราค่ะ
ปัง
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 <laughs> ยิงปืนยิงปืน
ยิงปืน
ครับ
ปัง
ต้องไปเรียนอะไรยังไงเพิ่มเติมยังไงไหม
เออ
ก็มีไปเรียนนยุทธแล้วก็มี
รณยุทธ์แปลว่า
แปลว่า acting เหรอแปลว่าอะไรเป็น fighting เหรอ action แปลว่าอะไรอ่ะ
การต่อสู้
เดินยิงเหรอ
หุยมันต้องเท่มากๆแน่เลยอ่ะ linglingคอง
ใช่
ใช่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 
กับการแบบถือปืน
ปัง
รณยุทธ์แล้วก็
ปัง
แล้วก็ยิงปืน
ครับ
รอติดตามกันนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้เดี๋ยวให้หลิงออมช่วยขานคิวให้พี่หน่อยค่ะ
ครับ
คิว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 ทางนู้นคิวทางนู้นคิวทางนู้น
ดู
226
พี่ผิดเอง
to 250 226 ถึง 250 ค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมกำลังรับชมบรรยากาศการแจกลายเซ็นปฏิทินดารา 2568 นะคะที่อาคารมาลีนนท์วันนี้เป็นวันที่
ครับผม ไม่
3 แล้วนะคะ
สามแล้วใช
นักแส่ดงของเราในวันนี้มี 9 PP
9พีพี หลิง
หลิงออม
ออม น้องแบมพี่โบพี่อเล็กพี่นายกลับไปแล้วก็เป็นน้องน้ำฟ้าก็เป็นพี่กราฟนะครับผม
ใช่ค่ะบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะคะตอนนี้สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามชมผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆของ CS3 Thailand แล้วก็ 3 Plus ด้วยนะคะ
ใช่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบ6 โมงเย็น
ใช่ทุก
อากาศเย็นสบาย
ไม่ร้อนใช่ว่าไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน ครับ ขอบคุณครับ
หลิงอยากจะคืนไมค์เหรอ
ครับเขาอยากจะเซ็นแบบว่าอย่างตั้งใจ
ตอนนี้ให้นักแสดงได้เซ็นกันอย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวเราจะสลับไปคุยกับนักแสดงเป็นช่วงๆนะเพราะว่าตอนนี้เหลือเยอะไหมคะ
ใช่
พอสมควรนะเดี๋ยวตอนนี้ให้นักแสดงได้
พอสมควรนะฮะ
เซ็นกันอย่างจริงจังก่อนนะคะ
น้องก้าวสู้สู้น้องก้าวสู้สู้น้องก้าวสู้สู้
ก้าวสู้สู้
สู้สู้ ก็
ไม่ใช่อะไรหรอกคือกราฟคือแบบ
คุณครับ
นอนรออ่ะ กราฟนอนรออ่ะ นี่
อ่า
แฟนคลับนะคะ น่ารักทุกๆคนเลยนะคะที่มาเจอนักแสดงของเราในวันนี้รวมไปถึงทุกคนที่ติดตามชมผ่านทางไลฟ์ของ
ใช่
CS3 Thailand ณตอนนี้ด้วยนะคะ นักแสดงคนไหนมีอะไรอยากจะฝากสามารถยกมือขึ้นบอกพี่ๆได้เลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวช่วยขายเดี๋ยวช่วยขาย
ใช่ช่วยขาย
แล้วอย่าลืมแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราไม่ขาย
คือ
ปฏิทิน
ถูกต้องปฏิทินไม่ขายนะคะ
ปฏิทินเราไม่ขายนะครับเรามีแต่แจกฟรีนะฮะ